สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็ขอนำเสนอนะครับ หุ้นสามแม่ลูกนะครับ ต่อจากหุ้น บริษัทจำกัดมหาชนห้าแม่ลูกนะครับ วันนี้ก็ นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ติดตาม เรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับ เพื่อเราจะได้เติบโตไปในโลกแห่งการลงทุนพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก็นำเสนอหุ้นบริษัทจำกัดมหาชนสามแม่ลูกนะครับ มี Q House นะครับ บริษัท Quality House จำกัดมหาชนนะครับ Home Pro นะครับ แล้วก็ แอล เอช นะครับ เอฟ จี นะ อันนี้เป็นบริษัทด้านการเงินนะครับ ซึ่งทั้งสามบริษัทนั้นเป็นแม่ลูกเป็นบริวารนะครับ ก็ ว่าโดยบริษัทแม่ก่อนก็คือบริษัท Quality House นะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Land and House นะเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจนะครับ มี วี ไอ นะครับ นะครับ เป็นผู้ที่นะครับมีความรู้ความสามารถแล้วก็ลงทุนในหุ้น นะครับ ได้กำไรอย่างมากมายมหาศาลก็จะมีอาจารย์ดอกเตอร์นิเวศนะครับ แล้วก็จะมีลูกสาวนะครับ นางสาวพิชานะครับ ซึ่งถือหุ้นเนี่ยณราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยนะครับสองบาทสิบหกสตางค์เนี่ยนะครับ โดยโดยเราคิดจากตรงนี้ก็มูลค่าก็เกือบพันล้านนะครับ สองคุณพ่อลูกเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้ก็ ในส่วนของ ข้อมูลเรื่องของ ตัวบริษัทเองเขาทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งเรานะครับหรือท่านไหนก็แล้วแต่ถ้าซื้อ Quality House เนี่ยซื้อหนึ่งเนี่ยได้ได้สามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เรามองจากที่เขาลงทุนธุรกิจหลักของเขาคือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็จะมีในเรื่องของ บริษัทลูกอีกสองบริษัทก็คือ Home Pro แล้วก็ร่วมลงทุนนี้ก็เป็นบริษัทด้านการเงินอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามาดูเรื่องของงบการเงินก่อนนะครับ งบการเงินเนี่ยหนี้สินรวมจาก สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ปีปัจจุบันนะครับ หกหก ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเยอะกว่านะครับหนี้สินรวมนะครับ อันนี้ก็ทำให้ ดี อี เนี่ยต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ต่ำกว่าหนึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งบริษัทที่มีการบริหารอย่างดีเนี่ยครับก่อให้เกิดรายได้นะครับ แล้วก็นะครับมีปันผลจ่าย การประเมินหุ้นตัวเนี้ยเราดูจากการที่เขามีกำไรเสถียรหรือไม่นะดูจากตรงนี้รายได้รวมก็ เก้าพัน แปดพัน เก้าพัน ล้านต่อปีนะครับ กำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นกำไรสุทธิต่อหุ้นก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าสตางค์ถึงยี่สิบกว่าสตางค์นะครับโดยที่ราคาหุ้นนี่ค่อนข้างจะเสถียรนะครับสองบาทกว่านะครับในช่วงวิกฤตโควิดก็ลงไปนะครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบ หนึ่งบาทแปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะ ไปดูย้อนหลังได้นะครับโดยที่ผมมองว่า Quality House เนี่ยไม่ใช่บริษัทที่ เติบโตนะครับ แต่เป็นบริษัทที่นะครับ เติบโตเต็มที่แล้วหรือเป็นบริษัทอิ่มตัวนะครับเราเน้นรับปันผลนั่นเองนะครับซึ่งการประเมินราคาหุ้นที่อิ่มตัวแล้วหรือเติบโตเต็มที่แล้วเราจะประเมินโดยสูตรของคุณเบนจามินเกรแฮมของนะครับผู้ที่นะครับแต่งหนังสือ The Intelligent Investor นะครับนักลงทุนผู้ชาญฉลาดนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์อีกทีเราก็จะใช้ค่า พี อี นะครับบรรทัดนี้นะครับ ค่า พี อี เนี่ยล่าสุดเนี่ยคือ เก้าจุดสองห้า นะครับคูณด้วย พี บี วี นะครับถ้า ได้ตัวเลขที่ ยี่สิบสองจุดห้า ลงไปเนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับผ่านเกณฑ์อย่างเราลองคูณดูนะครับเก้านะครับ เก้าจุดสองห้าเนี่ยคูณนะครับจุดแปดสองเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีอ๋อ เจ็ดจุดห้า นะครับไม่ถึงสิบด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ไม่เกิน ยี่สิบสองจุดห้า แน่นอนอย่างเราประเมินตรงนี้ปุ๊บอ๋อเราประเมินจากการเอา พี อี เนี่ยคูณด้วย พี บี วี นี่คือสำหรับหุ้นที่ไม่เติบโตนะครับเป็นหุ้นที่อิ่มตัวนะครับและที่สำคัญเราประเมินจากการจ่ายปันผลก็คือโดยเฉลี่ยแล้วต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในรอบ ห้า ปี สิบ ปีอันนี้ในรอบ ห้า ปีนี้นะครับก็คือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเห็นไหมครับอันนี้ก็คือถ้า เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราถือว่าเป็นหุ้นถูกแต่ถ้ามันลงมา สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆสามารถพิจารณาขายได้นะครับ หมายความว่ายังไง นั่นนะคือราคามันแพงขึ้นไปแล้วนะครับปันผลที่ได้รับจึงต่ำลงมานะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะซื้อได้ในราคาต้นทุนที่ถูกอย่างปันผล หกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันอาจจะขึ้นไปที่ สองบาทห้าสิบ หรือ สามบาทเราอาจจะขายตรงนั้นก่อนนะครับหรืออาจจะเก็บกินปันผลระยะยาวก็ได้ถ้าเราพึงพอใจในผลตอบแทนนะครับหุ้นที่อิ่มตัวหรือเติบโตเต็มที่แล้วรักษานะครับกำไรได้อย่างเสถียรและยั่งยืนเนี่ยเหมาะสำหรับหุ้นปันผลหรือพอร์ตหุ้นปันผลนะครับ สำหรับคนที่ อยู่ในวัยเกษียณนะครับหกสิบ เจ็ดสิบอย่างเงี้ยมีเงินก้อนเก็บเนี่ยสามารถที่จะลงทุนหุ้นแนวนี้ได้เลยโดยที่เราประเมิน มูลค่าหุ้นกับราคาที่เราจะเข้าซื้อเนี่ยโดยการเอา พี อี เนี่ยคูณกับ พี บี วี หนึ่งอย่างละ อีกประการหนึ่งเราก็ประเมินจากปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ถือว่าราคาถูก แต่ถ้าราแต่ถ้าปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหุ้นตัวนั้นแพง หรือถ้ามันถูกมันก็ไม่น่าลงทุน เพราะผลตอบแทนจากเงินปันผลมันน้อยเกินไปนะครับ แสดงว่าการทำกำไรทำกำไรได้น้อย จึงเอามาจ่ายปันผลน้อยนั่นเองนะครับ แล้วเขานะครับมีมูลค่าต่อหุ้นนะครับเป็นอย่างนี้แล้ว นะครับ Market Cap อยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ เราไปดูบริษัทลูกบริษัทบริวารบ้างก็คือ Home Pro นะครับ เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับลำดับที่สอง สิบเก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองพันหกร้อยสิบสาม ล้านหุ้นนะครับ อันนี้คิดจากราคา Home Pro ณ ปัจจุบัน สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์เนี่ย มูลค่าตรงนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ เฉพาะ Home Pro มากกว่าบริษัทแม่อีกนะครับ นี่คือหมายความว่าเหมือนกับเราเนี่ยได้ Q House มาแบบถูกแสนถูกเลยนะครับ อันนี้ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน แล้วด้านการเงินนะ Financial นะครับ แอล เอช เอฟ จี เนี่ยเขานะครับมีมูลค่านะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปด สตางค์ใช่ไหมครับ เขาปันผลนิดๆหน่อยเห็นไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เขาถือหุ้นอยู่ใน การเงินตรงเนี้ยนะครับ อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เห็นไหมครับ เขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ สิบสาม นะครับ ลำดับที่สามนะครับ สิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ สองพันเก้าร้อยสิบ ล้าน หุ้นเศษๆนะครับ คิดเป็นเบ็ดเสร็จแล้วก็คือประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับ รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับ เราเอา ตัวของ Q House เองนะครับ Market Cap นะครับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเนี่ย อยู่ที่ Home Pro สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน เห็นไหมครับ แล้วก็อยู่ที่ นะครับ Financial นะครับ ด้านการเงินอีกประมาณ ประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ในบริษัทลูกเนี่ย ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับ บริษัท Q House เองก็ สองหมื่นสามพัน ล้าน อันนี้ก็คือการนำเสนอบริษัท สาม แม่ลูกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะประเมินมูลค่า Q House Home Pro แล้วก็ด้านการเงินก็คือ แอล เอช เอฟ จี นะครับ ซึ่งถ้าเราประเมินมูลค่าของ Home Pro แล้วนะครับ จากงบการเงินเนี่ย โดยเรามองว่า Home Pro เนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยของรายได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของกำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ อย่างรายได้นะครับ อย่างรายได้ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านใช่ไหมครับ ต่อมา หกหมื่นสามพัน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน ปีล่าสุด เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้าน เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นนิดๆๆเราตีไว้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ ก็ เราก็สามารถประเมินมูลค่าหุ้นด้วยสูตรของ คุณเบนจามินเกรแฮม อาจารย์ของคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์ได้ intrinsic value นะครับ มูลค่าที่แท้จริงเท่ากับ แปดจุดห้า นะครับ บวก สอง จี คูณด้วย อี พี เอส นะครับ อี พี เอส ก็คือเนี่ยครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยนะครับ เราก็เอาปีล่าสุดเนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ แปดจุดห้า บวก สอง จี สอง จี G ก็คือ growth ก็คืออัตราการเจริญเติบโตเนี่ย เราเอาคูณด้วยสอง อย่างเรามองว่าอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา สองคูณห้า ก็เป็น สิบ ฉะนั้น แปดจุดห้า บวก สิบ ก็เป็น สิบแปดจุดห้า สิบแปดจุดห้า เราก็เอาคูณด้วย นะครับ สิบแปดจุดห้า เราก็เอาคูณด้วย ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ก็จะประเมินออกมาได้ที่ราคาเหมาะสมในการซื้อหุ้นโฮมโปรนะครับ อยู่ที่ เก้า บาท ณ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ สิบบาทห้าสิบ จึงแพงไปบาทกว่า แต่ถ้าเราใช้สูตรการประเมินมูลค่าหุ้นโดยการเอา พี อี คูณกับ พี บี วี แล้วไม่เกิน ยี่สิบสองจุดห้า อันนั้นไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ อย่างเราตรงเนี้ยนะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ คูณด้วย ห้าจุดสี่ พี บี วี มันสูงนะครับ คูณแล้วได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าสี่ เห็นไหมครับ เกิน ยี่สิบสองจุดห้า ไป ฉะนั้นหุ้นเติบโตระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราประเมินมูลค่าหุ้นด้วย พี อี คูณด้วย พี บี วี เนี่ย ยังไงก็ตกเกณฑ์ ก็คือซื้อไม่ได้ แพงมากๆ แพงไปประมาณ สี่ เท่านะครับ ถ้า ยี่สิบสองจุดสองห้า เนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ย ก็คือซื้อได้ด้วยการประเมินมูลค่าหุ้นแบบรัดกุมมากหรือรอบคอบมากนะครับ ณ ตอนนี้ พี บี วี แพงมากก็คือ ห้าจุดสี่ หมายความว่าอย่างไร ร้อยบาทเนี่ย หุ้นตัวนี้เขาขายให้เรา ห้าร้อยสี่สิบ บาท อย่างณราคามูลค่าหุ้นทางบัญชี หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แต่เขาขายให้เพื่อนๆเนี่ย สิบบาทห้าสิบ สตางค์ เห็นไหมครับ มันแพงขึ้นไป ห้า เท่ากว่าๆนะครับ อันนี้ก็ฉะนั้นแล้วหุ้นแม่จึงน่าสนใจกว่าหุ้นลูก เพราะปันผลจากหุ้นลูกหรือกำไรจากหุ้นลูกเนี่ยก็ เอาไปแบ่งให้กับบริษัทแม่ตามสัดส่วนที่ถือหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์จำนวนกี่หุ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณานะครับว่าเอการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัทแม่บริษัทลูกเปรียบเทียบงบการเงินนะครับ แล้วก็ อันไหนดีกว่าอันไหน อันไหนผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ เราเปรียบเทียบในเชิงของงบการเงินผลตอบแทนนะครับ การประเมินราคาอย่างนี้ แล้วก็ซื้อหนึ่งมีแถมไหมนะครับ แล้วก็มูลค่าโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเรานับ Q House Home Pro แล้วก็ แอล เอช เอฟ จี ด้วยเนี่ยทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ห้าหมื่นสามพัน ล้าน อย่างเราซื้อ Q House สองหมื่นสามพัน ล้านเนี่ย แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วถ้ารวมสาม ในส่วนทั้งสามส่วนด้วยเข้าด้วยกันก็มีไม่ต่ำกว่า สามหมื่นสี่หมื่น ล้านอยู่แล้วนะครับ เผลอๆจะเป็น ห้าหมื่น ล้านด้วยซ้ำไป อันนี้ก็นะครับฝากให้เพื่อนๆพิจารณาเปรียบเทียบว่าหุ้นแม่หุ้นลูกตัวไหนเจ๋งตัวไหนไม่เจ๋งตัวไหนควรลงทุนนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนนะครับ สวัสดี